สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส จากที่ก่อนหน้านี้ทาง SYM นะครับได้ทำการโชว์ตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์แนวแอดเวนเจอร์อย่าง Husky ADV 150 ไปเมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมา ล่าสุดมันก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีนนะครับ และยังมีรายงานข่าวว่ามันจะทำตลาดในประเทศอื่นๆด้วยหลังจากนี้ ซึ่งมันถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Honda ADV 150 นั่นเอง เทรนด์รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์แบบอเนกประสงค์ SUV นั้นเราอาจจะเรียกได้ว่ามันเริ่มมาจากการเปิดตัว Honda XADV เป็นครั้งแรกในปี 2016 และได้ทำการเปิดตัวรุ่นน้องอย่าง Honda ADV 150 หลังจากนั้น ซึ่งมันกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในท้องตลาดแบบฮิตเอามากๆ และหลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวรถในแนวนี้ตามมาอีกอย่างมากมายนะครับ แต่สำหรับ SYM Husky ADV ที่เปิดตัวนี้ ถือว่ามันมีคุณสมบัติที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว SYM Husky ADV จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 150 ซีซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ให้แรงม้าสูงสุด 14.4 HP และแรงบิดสูงสุด 14.5 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถในคลาสนี้ ระบบไฟจะเป็นแบบ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผล TFT ระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยว ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกับคู่แข่งคันอื่นๆในคลาสนี้ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ยางจะเป็นแบบอเนกประสงค์นะครับ พร้อมกับระบบเบรก ABS ตอบสนองการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นับว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวจากทาง SYM ซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่ามันจะมีแผนการทำตลาดในประเทศไหนกันอีกบ้างหลังจากนี้ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส